แดนเซอร์ข้างด้วยเสื้อม่วง อะไรนะ เพลงสองรูเพราะมากเลยเนาะได้เลยแล้วแต่เลยว่าถนัดอันไหน นะครับขอบคุณครับ ดื่มไหมเนี่ย ดื่มไหมไปนั่งโต๊ะเดียวกับเขาอะ ไม่รู้จักเลยนะ ไม่ดื่มหรอกแต่ดูด เห็นดูดหลอดอยู่ขอบคุณครับ ตามมาตั้งไกลนะ ใครเป็นอีกแล้วใช่ขอบคุณครับ ตามมาไกลสิ ยิ้มด้วยยิ้มด้วย ตามมาไกล อย่าไปว่าแกใส่ช้าเลยแกสั่นด้วย ฝนตกแกหนาว ฮะได้ยินได้ยิน หลานไม่เคยได้เลยอ่ะเราให้แต่นักร้องอ่ะ ฮะ หลานเอาไปเท่าไหร่แล้วนะเออแบ่งหนูมั่งสิ นั่นแหละ ขอบคุณครับนั่นแหละ ได้ได้ ต้องมีคนห้ามนะไม่ห้ามจะคุยกันยาวเลย เที่ยงคืนก็คุยไม่จบเราอะนะพวกเราเนี่ย ฮะขอบคุณครับแม่ แม่จ้าแม่จ๋าเหรอแม่จ้าแม่จ๋าลูกชายมาแล้วจ้า โอ้ยให้1,000เลยเหรอ เอาอีกแล้ว แม่จ้าแม่จ๋า ไม่เวลาพอเวลาเห็นเงินแล้วมันรู้สึกใจฟูใจมันสั่น แบงค์พันอยู่ไหนแล้วแม่ไหนช่วยหาไหม ช่วยหาไหมนั่นละ แม่ แม่จ้าแม่จ๋าลูกชายมาแล้วจ้าเอาไปเลยพันโอ้ขอบคุณครับโอ้ยแค่นี้ก็ถูกใจแม่แล้วดีแล้วเรา เหลือเชื่อน่าจะเมาด้วยแหละตรงนี้ เอาละ เมาไหม ไม่กินนะโอเคโอเคโอเค เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ขอบคุณครับอะไรนะ อะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เหลือเชื่อขอบคุณครับ มา นี่แหละเนี่ยเวลามาเมากันคุยกันอย่างนี้แหละ จะตีกันเอง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าวซื้อมาให้อีกแล้วซื้อเลขให้อีกแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวดูเลขก่อน5090นะ ขอบคุณครับนั่นแหละอ๋อไม่ถูกถึงวันที่แล้วอะ โดนนะสิไม่น่าหรอกมารอบนี้เครียดเลย กะว่าจะเอาคืนเต็มที่อะ ขอบคุณนะแม่จับมือยังล่ะ นั่นแหละโอเค ออกแน่ๆนะเอาละรู้เรื่องรู้เรื่องเลยเก็บอย่างดีเลย อะไรจ้ะแม่ ขออนุญาตยืนนิดนึงปวดขา อะไรนะ มันคืออะไรอ่ะ อินทผลัมน่ะ เป็นคนที่ไหนเนี่ย คนแถวนี้นะรู้เลย ดอกบัวตองด้วยดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามป้อยบอกเคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ต่อไหม พอแล้ว ใส่เสื้อเหมือนกันด้วยขอบคุณครับอำนาจแห่งความคิดถึง อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงร่าง อา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้า กังวล หัวใจเลื่อนลอยขอบคุณครับ อ่า จ้าจ้า เดี๋ยวจะฝากความคิดถึงมาหาโอเคครับ จ้าจ้าอะไรอะใครเป็นไรอะ แม่ไปทำลำโพงเขาทำไมอะ อ๋อเขาไม่ได้ยินจะไปขยับลำโพงเขาเดี๋ยวให้ทีมงานเขามาขยับ แม่ พี่ขอคนหนึ่งขอคนหนึ่งเขาจะขยับลำโพงฝั่งนี้นะ นั่นน่ะ โอเคนะโอเคนะเอาละเว้ยไม่ได้ดั่งใจหมุนกันเองแล้วเว้ย เอาละ ได้แล้วพี่ หมุนกันเองแล้ว นี่เป็นห่วงกลัวไฟจะดูด นี่เห็นแม่ดิ้นๆนึกว่าเต้นไงไหนได้ไฟดูดไปแล้ว ได้ได้ได้ติดไว้ก่อนแล้วกันนะแม่นะอีกหลายเพลงเลยป่ะจะไปกันต่อจ้ะได้ยินชัดแล้วนะ ไม่ใช่ไปหมุนเขาตุ่มสี่ตุ่มห้าอีกนะ เพลงมาได้เลยครับ ขอบคุณครับแม่ ขอดนตรีขึ้นอีกนิด ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ได้แน่แน่ อย่าว่ารังแกรังแกเลยแม่หนู พี่ลูกคนจนขาดคนเลี้ยงดูฉันเองขาดคู่ถึงอยากอยู่ใกล้ สาว ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ในอ้อมแขนขอเป็นแฟนเป็นแฟนนะนงยาว พี่ลูกกำนันพ่อนั้นแกนอนยาวเหลือแต่แม่เฒ่าสาวเจ้าจงเอ็นดู ใครเขาก็เกลียดชังเพราะว่าจนจางจีบสาวไม่อยู่ ขอโทษได้โปรดเอ็นดู จีบสาวไม่อยู่เลยต้องต้นจากดินใช่เห็นเธอเป็นกาไก่เพราะความอยากได้น้ำลาย ไหลริน ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ไปบ้านเรา เอาไปหุงข้าวหุงข้าวให้แม่กิน แม่เราคนจนขาดคนโสพินถ้าได้สะใภ้หุงหากินคงดีใจยิ่งก่อนตาย ใครเขาก็เกลียดชังเพราะว่าจนจางจีบสาวไม่อยู่ ขอโทษได้โปรดเอ็นดู จีบสาวไม่อยู่เลยต้องต้นจากดินใช่เห็นเธอเป็นกาไก่เพราะความอยากได้น้ำลาย ไหลริน ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ไปบ้านเรา เอาไปหุงข้าวหุงข้าวให้แม่กิน แม่เราคนจนขาดคนโสพินถ้าได้สะใภ้หุงหากินคงดีใจยิ่งก่อนตาย แม่เราคนจนขาดคนโสพินถ้าได้สะใภ้หุงหากินคงดีใจยิ่งก่อนตาย ขอบพระคุณครับนะฮะ ขอบคุณ